ศรัทธาวาจาสิทธิ์ พระเกจิดังยุคอินโดจีน หลวงพ่อปลั่งกำแพงเพชร พระเกจิดังยุคอินโดจีน หลวงพ่อปลั่งกำแพงเพชร สร้างพระแจกทหารไปรบ และยังขึ้นเครื่องบิน โปรยทรายเสกคุ้มครองอีกด้วย หลวงพ่อปลั่ง วัดพระบรมธาตุ จังหวัดกำแพงเพชร พระเถราจารย์ อดีตเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชร และอดีตเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุ ตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร พระภิกษุผู้ทรงวิทยาคุณที่ชาวกำแพงเพชรให้ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง อัตโนประวัติ พระวิเชียรโมลี มีนามเดิมว่าปลั่ง ส่วนนามสกุลนั้นยังสืบไม่ได้แน่ชัด ท่านเป็นชาวกำแพงเพชรโดยกำเนิด ตำบลลานดอกไม้ อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ในปัจจุบัน ตำบลลานดอกไม้ขึ้นอยู่กับอำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด โยมบิดาชื่อ นายพุ่ม โยมมารดาชื่อ นางน้อย ครอบครัวประกอบอาชีพเกษตรกรรม ท่านเป็นบุตรคนที่สองในจำนวนบุตรห้าคนของบิดาและมารดา ได้รับการศึกษาเบื้องต้นจนสามารถอ่านออกเขียนได้ที่วัดพระบรมธาตุ ในสมัยนั้นยังไม่มีโรงเรียนจัดการศึกษาเป็นหลักฐานเหมือนในปัจจุบัน เมื่ออายุครบอุปสมบทแล้ว ท่านได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมา วัดคูยาง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีพระครูกลึง วัดคูยาง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระปลัดจอก วัดเสด็จ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระครูชื่น วัดทุ่งสวน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า พรหมโชโต หลังจากอุปสมบทท่านได้เดินทางไปศึกษาหาความรู้ที่จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ระยะหนึ่ง แล้วกลับมาอยู่ที่วัดจังหวัดตาก และได้สร้างวัดขึ้นวัดหนึ่งที่อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ต่อมาท่านได้กลับมาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร แดนมาตุภูมิอีกครั้ง โดยจำพรรษาที่วัดราชเจริญพร ตำบลหนองปลิง ก่อนย้ายไปอยู่ที่วัดอมฤต ตำบลลานดอกไม้ จากนั้นกลับไปอยู่ที่วัดคูยางอีกครั้ง ก่อนที่จะได้รับอาราธนาให้ครองวัดพระบรมธาตุเป็นลำดับ ลำดับสมณศักดิ์ พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ครั้งแรกที่ได้รับพระราชทานแต่งตั้ง คือ พระครูเมธีคณานุรักษ์ ตำแหน่งผู้รักษาพระบรมธาตุ และตำแหน่งรักษาการเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชร พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นที่ พระครูวิเชียรโมลี ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชร ครั้นถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญยก พระวิเชียรโมลีศรีวชิระปราการคณานุรักษ์ สังฆปาโมกข์ ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชร พระวิเชียรโมลีหรือหลวงพ่อปัง วัดพระบรมธาตุ นครชุม เป็นเถระผู้ทรงวิทยาคุณ ได้รับอาราธนาเข้าร่วมในพิธีปลุกเสก พระกริ่งชนะสงครามที่รัฐบาลในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นมิ่งขวัญกำลังใจแก่ทหารหาญ นับว่าเป็นพระเถระผู้ทรงวิทยาคุณที่มีชื่อเสียงมากรูปหนึ่งในสมัยนั้น สมัยสงครามอินโดจีน ท่านยังได้ทำเสื้อยันแดงแจกทหารผู้ไปราชการสงคราม ทำให้มีผู้เลื่อมใสในตัวท่านเป็นอันมาก เนื่องจากประจักษ์ในวิทยาคม จนได้รับอาราธนาให้นั่งเครื่องบินเพื่อหว่านทรายเสกให้ประชาชนและทหารรอดพ้นจากอันตรายจากภัยสงคราม นอกจากนี้ พระวิเชียรโมลี ยังมีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง เป็นที่ปรากฏของประชาชนอีกมากมาย อาทิ หนังหน้าเสือลงยันต์ นางกวัก ผ้ายันนกคุ้ม รูปหล่อลอยองค์ขนาดเล็กหน้าตักหนึ่งนิ้ว แหวนและพระกริ่ง ซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยนั้นมาก และในปัจจุบันนี้ก็ยังเสาะแสวงหาครอบครองกันอยู่ แต่มีน้อยนักที่จะได้ไว้ในครอบครอง เน้นหลักคุณธรรม คือ ความเมตตาและความเสียสละ ละความโลภในลาภสักการะได้สิ้นเชิง ท่านเดินทางไปที่แห่งใด ไม่เคยต้องพกเงินติดตัวไปเลย โดยมีแต่ผู้คนจะเอามาถวายท่าน แต่ท่านก็ไม่เคยเก็บสะสมเงินทองที่ได้มานั้น ไปใช้เป็นการส่วนตัว มีแต่นำไปพัฒนาบูรณวัดให้สวยงาม เป็นที่น่าศรัทธาเลื่อมใสของผู้ที่มาทำบุญที่วัด นับว่าเป็นพระแท้ที่น่ายกย่องสรรเสริญ กราบไหว้ไว้อย่างสนิทใจอีกรูปหนึ่ง